สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้เราอยู่ในเกม Sausage Man ใช่แล้วมันคือ พับจี ไส้กรอกหรือว่าเกม อ่า Battle Royale นะฮะผมก็เป็นเกมแนวที่แบบยิงๆกันนะนะ ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ part แรกของผมนะก็ผมคงต้องเล่นคนเดียวอีกแล้วจนกว่า rank ผมจะสูงกว่านี้นะฮะผมเจอ bot ก็แน่นอนชนะแบบชิวๆเต็มระดับดาวเราอยู่ที่ สามพันหกร้อย สงสัยมันจะน้อยไป นะฮะบนหัวก็ สามารถรู้ได้ว่าเราคือผู้เล่น ใหม่นะ ใช่ทุกคนตามนั้นแหละ เข้าใจตรงกันเรานับเวลาถอยหลังอย่างนานเพราะว่าสมาชิกเรามันยังไม่เต็มร้อย ใช่ ตอนนี้มัน generate เต็มร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราเป้าหมายของเราในวันนี้คือ number one ใช่นี่โหแต่งสวยๆหรูเลยนะครับผมเพราะว่าได้ของฟรีของแจกมา ใช่เนี่ยแหละ เจ๋งที่สุดป้าดของแท้ เริ่มได้นี่มาถึงผมก็อลังการงานสร้างชอบมากเลยกับไอ้เครื่องบินของมันเนี่ย เนี่ยหนึ่งร้อยที่นั่งนะครับผมข้อความยังไม่เต็มเลย ส่วนเมืองเนี่ยคือข้อความที่อยู่เหนือแมปไปอีกทีหนึ่ง ใช่มันจะลอยๆอยู่นะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันไม่มีใครลงเราก็จะลงไปแล้วฟืบที่ประจำของเราคือตรงไหนแล้ววะจำไม่ได้ เฮ้ยตรงไหนแล้ววะ เออช่างมันเถอะ งั้นเราไปตรงจุดนั้นเลยพุ่งไป ฟิวอยู่ในระยะที่เท่าไหร่นะ นี่ดิ่งลงไปแล้วครับดิ่งลงไปแล้วดิ่งลงไปแล้วดิ่งลงไปแล้วโอ้โหเมืองใหญ่ ได้อยู่นะ โอ้โหฟาร์มกันสบายเลยแหละ เอ้ยของแท้นะ skin ก็เท่อะ ของฟรีฮะของฟรีฮะของฟรีฮะ นี่ฟุบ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  เก็บก่อนเก็บก่อน จุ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  ฟิงฟิง เก็บก่อนสกูป จุบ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 เฮ้ยเฮ้ย เอาวะ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะได้ของแบบเพียบมากอะ คิตตันบอลไม่รู้ทำอะไรนะ เออ เจอ หมวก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 เออได้หมวกแล้ว อุ่นใจมาหน่อย ชุบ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 กระสุนกระสุนอืม จัดไป เฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย นี่มีของ drop ไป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 ดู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 มียา มีกระสุน มีอะไรบ้าง เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่นี่ของแท้ บอกแล้วอย่ามายุ่งกับผม ยาวไปวัยรุ่นเจ้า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  เดี๋ยวนะมีอะไรตอบบ้างตรงนี้บาด จังหวะนี้เราฟาร์มให้อิ่มไปก่อนนะจ๊ะ เห็นนะ ผมกำลังคาใจกับปืน ได้เปล่าวะ เออ นะปืนนี้ นี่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 อยากลองไง เอออยากลอง นะของแต่งแถวนี้เหมือนมันจะมีอยู่นะสำหรับ ไม่มีว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย อืม เอาเรื่องอยู่นะมีของแจกป่ะ มีก็มาดิครับ มีใครพร้อมจะสู้ ตึงนะบอกเลยตึงนะครับตึงนะครับ กับบอทสู้เว้ย เฟี้ยว วงวงอยู่ที่เราใช่ สบายจริงๆเลย ตัวนี้มีอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของแต่ง เฮ้ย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 
Wow, you became the new elimination leader.
เอาดิ ครับ กูมาดิครับ เฮ้ยเฮ้ย มันใช้วัตถุวาร์ปไง เราอาจจะดูไม่เห็น ว่ามันอยู่ตรงไหน ไม่เห็นจริงด้วย อยู่ไหนวะ เห็นไหมไม่ไม่รู้อยู่ไหน มันอยู่แถวนี้แหละ แต่มันเงียบไปแล้วว่ะ คูณเท่าไหร่เนี่ย คูณสาม นั่นไง อยู่ข้างนอก ตรงไหนวะ มันหายไปอีกแล้ววะ นี่ เฮ้ย ผมอยู่ตรงไหนเนี่ย ทำไมเลือดผมลดอ่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว มันอยู่บนหลังคา อ้าย ก็ว่าอยู่มันอยู่ไหน เออคือ โอ้โห ดื่มก่อน ดื่มก่อน จังซี่มันต้องดื่มก่อน บังอาจนัก บังอาจนักที่ทำกับเราเยี่ยงนี้ นี่ ร้อยครับ วงจะบีบแล้วรอบนี้ แต่เราต้องไปทางทิศไหน เดี๋ยวเราดูก่อนครับ ไอเทมพิเศษปรากฏนะฮะ มีรถ นั่น มีคนวาร์ปมาตรงจุดนั้นพอดี มันมีแสงฟ้าฟ้า มันไม่ใช่คนหรอก มันเป็นบอท ใช่ จะเก็บผมเหรอ มันเร็วเกินไปไอ้หนู มันยังเร็วอีกหลายปี นี่ เรามี skill พุ่งเหลาอะ อุ้ย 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 อ๋อข้ามน้ำไปได้แล้ว ปิ้ง เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยนะ มีใครตามเรามาบ้าง ไม่มี ชุบ ชุบ เรามันรวดเร็วอยู่แล้ว นี่ ข้อดีคือ skill พุ่งไปด้านหน้าเนี่ยมันเร็วสำหรับการเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนเนี่ย ไม่ถือว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะเอาจริงๆพื้นที่แบบ ยังไม่ปลอดภัยพอ ไม่มีใครเลย ศัตรูเราอยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะ airdrop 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 โอ้โห snipe อยากลองอ่ะ เฮ้ยแล้วกระสุนมันน้อย เพื่อนมา
Killing spree!
ปืนตกเลยฮะ ในชุดใหม่แล้ว เอ้ยฮ่าฮ่า ได้พยาบาลมา เฮ้ย airdrop อยู่ข้างบน ไปไปไป ขึ้นไปได้ปะวะ เหมือนจะขึ้นไม่ได้วะ ตกอะไรที่อลังการเกิน ตกพื้นที่เอาไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยยิงไม่โดนเลย บ้าไปแล้ว เอา ไปจบ อือหือ ตรงนี้นับว่าจะเป็นสุสานของพวกเจ้า แน่จริงพวกเจ้าเข้ามา ถ้าพวกเจ้ากล้าหาญพอก็เข้ามา ชุบชุบชุบ ขึ้นบนยอดเขาก่อน เดี๋ยวสิบสองตัว สิบเอ็ดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอยู่บนจุดสูงสุดนี่มันสุดยอดจริงๆ เฮ้ยเฮ้ย มาดิครับ เหลือห้าฮะ นี่นี่นี่ นอนรออ่ะ เอ้ยเอ้ยนอนรออ่ะ เฮ้ย ไปไหนไปไหน
Dominating!
เออไปไหน อ้าย สุดยอด สบายสบายชิวๆนะ สบายสบาย ก็ไม่เท่าไหร่ครับน้องๆ